ยุติธรรมไม่มีสามัคคีไม่เกิด หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก เจ็ดต่อหนึ่ง เสียงวินิจฉัยว่าศักดิ์สยามชิดชอบอดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีเฉพาะตัวตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง ห้า ประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด และพรบการจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรีมาตรา สี่ หนึ่ง เนื่องจากยังคงไว้ซึ่งหุ้นส่วนและยังคงเป็นผู้ถือหุ้นและเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นผลกระทบที่จะตามมาถึงพรรคภูมิใจไทยอีกมากมาย ตามคำร้องของศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติ รักแผ่นดิน ที่ยื่นคำร้องไปยังปปช.ตรวจสอบการแสดงบัญชีทรัพย์สิน อันเป็นเท็จ และเอาผิดจริยธรรมร้ายแรงกับศักดิ์สยามและจะนำเรื่องนี้ไปยื่นกับกกต.เพื่อยุบพรรคภูมิใจไทย ด้วย ตามพรบพรรคการเมืองหมวด แปด การสิ้นสุดของพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง สาม ประกอบมาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง ระบุว่าการกระทำการฝ่าฝืนมาตรา เจ็ดสิบสอง ที่ห้ามมีให้พรรคการเมือง และผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองงอในพรรคการเมืองรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรค พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลชุดเศรษฐาทวีสินมีสสจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คนเป็นพรรคอันดับสองในพรรคร่วมรัฐบาลสมมติว่ามีการยุบพรรคภูมิใจไทยในอนาคต กรรมการบริหารถูกตัดสิทธิทางการเมืองอย่างน้อย สิบ คน แสดงว่าเสียงพรรคร่วมรัฐบาลจะหายไปทันที เจ็ดสิบเอ็ด เสียงจากจำนวน สามร้อยสิบสี่ เสียงหรืออาจจะมากกว่านั้นเพราะมีสสพรรคร่วมรัฐบาลถูกกกต.วินิจฉัยทุจริตเลือกตั้งมีผลให้ต้องออกจากการเป็นสสอยู่ด้วย จะเหลือสสพรรคร่วมรัฐบาลประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม เสียง เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่จะต้องหาเสียงมาให้ครบ สองร้อยห้าสิบ เสียงขึ้นไปจะโดยการดึงเอาพรรคฝ่ายค้านมาเป็นรัฐบาลหรือสสที่แพ้แตกจากภูมิใจไทยก็แล้วแต่ความวุ่นวายก็จะตามมา เพราะฉะนั้นพรรครัฐบาลและพรรคภูมิใจไทยคงไม่ปล่อยให้กรณีดังกล่าวเกิดขึ้นแน่นอน จะด้วยวิธีใดก็ตามอย่างไรก็ตามในวิกฤตย่อมเกิดโอกาสบางอย่างขึ้น การรวมตัวของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นการรวมการเฉพาะกิจบนเงื่อนไขและความขัดแย้ง การเปลี่ยนม้ากลางศึกท่ามกลางมรสุมเศรษฐกิจและการเงินของรัฐบาลชุดนี้ที่ยังคาราคาสั่งงบประมาณรายจ่ายดิจิทัลวอลเล็ตการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นหอกข้างแคร่ของรัฐบาลทุกอย่างไม่มีอะไรเรียบร้อยลงตัว ความยุติธรรมที่กำลังถูกสั่นคลอนเป็นความยุติธรรมที่เกิดจากความไม่ยุติธรรมในการทำหน้าที่ของสีกากีกรมราชทัณฑ์ ดี เอส ไอ กระทรวงยุติธรรมแต่ละกรรมแต่ละกระทง